ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า พลเรือเอกคิซารุบาดเจ็บหนักหลังจากที่ถูกลูฟี่ซัดเข้าไปอย่างเต็มแรงและเทพนิกะของลูฟี่พลังแห่งความหวังในตำนานของเหล่าทาสเผ่ามังกรฟ้าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องราวต่างๆนั้นก็มาครบแบบจัดเต็มแล้วนะครับก็จะเป็นคำพูดต่างๆการแสดงนะครับของแต่ละตัวละครอ่าวันนี้ก็จะนำเสนอให้ทุกคนนั้นได้เข้าใจแบบง่ายๆแล้วก็สนุกด้วยนะครับและเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าเหตุการณ์ของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ถูกเริ่มต้นขึ้นนะครับโดยเราจะเห็นว่าเหล่าทหารเรือนั้นต่างวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยหลังจากการปรากฏตัวขึ้นของห้าผู้เฒ่าแซทเทิลโดยในระหว่างที่ทหารเรือกำลังวิ่งนั้นนะครับก็ได้มีการประกาศนะครับจากศูนย์หนึ่งในห้าผู้เฒ่าแซทเทิลมาถึงแล้วพลเรือเอกหรือแม้กระทั่งกัปตันต่างๆนั้นถูกสั่งให้อยู่ด้านหลังผู้เฒ่าแซทเทิลส่วนทหารเรืออื่นๆนั้นโปรดถอนตัวออกจากศูนย์การต่อสู้นี้ซะเพราะพวกเจ้าไม่คู่ควรจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาโดยเหล่าทหารเรือนะครับที่วิ่งหนีนั้นนะครับก็ต่างเม้ามอยกันใหญ่เลยเขาลงมาที่นี่ยังไงกันนะฉันเนี่ยเคยเห็นแค่ภาพเขาเท่านั้นและสายฟ้าประหลาดนั้นคืออะไรกันและปกติแล้วจะเรียกพลเรือเอกต่อเผ่ามังกรฟ้าหนึ่งคนเขาคนนี้เนี่ยอยู่เหนือพระเจ้าไปด้วยซ้ำเขาผู้นี้เป็นชายผู้ที่มาจากแมริจัวงั้นเหรอและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับที่ถูกจิวเวลรี่บอนนี่แทงก็เกิดการโวยวายกันใหญ่เลยทำอะไรของเธอน่ะบอนนี่บังอาจแทงผู้เฒ่าแซทเทิลงั้นเหรอนั่นคือผู้นำของโลกที่ครองตำแหน่งสูงสุดเหล่าพลเรือโทเตรียมยิงแต่หลังจากนั้นผู้เฒ่าแซทเทิลได้ทำการตะคอกใส่เหล่าพลเรือโทเงียบลงซะถ้าฉันเนี่ยไม่อยากถูกแทงฉันเนี่ยก็จะหลบมันเองและหลังจากนั้นนะครับผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับได้จับร่างนะครับของจิวเวลรี่บอนนี่และบีบเอาไว้ที่มือของตนเองซันจิโกรธสุดๆเลยนะครับและพุ่งเข้าไปเพื่อจะจัดการช่วยเหลือนะครับจิวเวลรี่บอนนี่แต่ก็ถูกผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นโจมตีกลับมานะครับและตัวของซันจินั้นก็กระเด็นออกไปและหลังจากนั้นผู้เฒ่าแซทเทิลดึงดาบออกจากตัวเองนะครับแล้วก็แฟรงกี้สังเกตได้แหละครับว่าบาดแผลบาดแผลของเขาหายไปแล้วส่วนซันจินั้นนะครับก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับแล้วก็มือกุมหัวเอาไว้นะครับดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับที่หัวด้วยเช่นกันหลังจากนั้นนะครับพวกเหล่าพลเรือโทนะครับจึงใช้โอกาสนี้นะครับในการพุ่งไปเพื่อจะจับนะครับในตัวของด็อกเตอร์เวก้าพังแต่ผู้เฒ่าแซทเทิลนั้นได้ทำการห้ามเอาไว้รอก่อนไอ้เจ้าพวกโง่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นเจ้าพวกนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะวิ่งหนีข้าไปได้แล้วล่ะและผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับก็มองไปที่คิซารุนะครับที่ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับแล้วก็มือนั้นกุมหัวเอาไว้แม้กระทั่งนายเนี่ยยังใช้เวลานานกว่าที่คิดนะคิซารุพลเอกคิซารุนะครับก็เลยทำการขอโทษขอโทษครับผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นผมน่ะเคลื่อนไหวตนเองไม่ได้สักพักนะครับส่วนลูฟี่ในตอนนี้นะครับสภาพเนี่ยร่างกายก็เหี่ยวสุดๆเลยนะครับหลังจากที่หมดพลังจากร่างเกียร์ห้าโดยผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับก็บอกแหละครับว่าไม่เป็นไรฉันพอเข้าใจเหตุผลดีหลังจากนั้นนะครับผู้เฒ่าแซทเทิลนะครับจึงใช้ขาที่เป็นร่างแมงมุมของตนเองนั้นนะครับจะทิ่มแทงเข้าไปในตัวของลูฟี่ที่กำลังนอนอยู่ แต่แฟรงกี้นั้นได้ช่วยเหลือลูฟี่ได้ทันนะครับโดยการต่อยร่างลูฟี่นะครับให้หลบนะครับจากการโจมตีของผู้เฒ่าแซตเทิลและหลังจากนั้นนะครับก็ใช้มือของตัวเองนะครับในการคว้าตัวลูฟี่เอาไว้เพื่อทำการหลบผู้เฒ่าแซตเทิลนะครับถึงกับชื่นชมแฟรงกี้โดยบอกแหละครับว่าถือว่ามีพรีมที่ดีเลยนะเจ้าหมวกฟางแล้วก็พูดต่อแหละครับว่าเจ้าลูฟี่หมวกฟางจิวรี่บอนนี่ถึงแม้ว่าพวกแกนั้นเนี่ยจะเข้าร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยอย่างที่ข้าไม่ได้คาดคิดพวกแกเนี่ยถูกล้อมเอาไว้ด้วยเหล่าทหารเรือที่อยู่บนเกาะแห่งนี้หากโชคชะตานั้นพลิกผันพวกแกสามารถหลบหนีได้ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงส่วนแกเวก้าพังแกคือความอัปยศที่บังอาจทรยศพวกข้าหลังจากนั้นนะครับผู้เฒ่าแซตเทิลนะครับก็ทำการบีบร่างของจิวเวลรี่บอนนี่นะครับแรงมากยิ่งขึ้นจิวเวลรี่บอนนี่นั้นถึงกับกระอักเลือดออกมาทำไมมนุษย์น่ะถูกบอกว่าไม่ทำอะไรสักอย่างแต่เจ้าพวกนั้นเนี่ยก็ทำอยู่ดีฮ่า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 หลังจากนั้นนะครับพวกของซันจิพวกเขานั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้เฮ้มีใครสามารถขยับเขยื้อนตัวเองได้บ้างหรือเปล่าไม่ไม่ฉันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้หากไม่ใช่พลังของวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็ก็คงเป็นพลังผลปีศาจนั่นแหละไม่นะบอนนี่บอนนี่จังตัดไปที่จิวเวลรี่บอนนี่นะครับที่ในตอนนี้ถูกบีบตัวอยู่นะครับแต่เธอนั้นก็โกรธแค้นในตัวของผู้เฒ่าแซตเทิลแกผู้เฒ่าแซตเทิลแกฆ่าพ่อของฉันผู้เฒ่าแซตเทิลเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับในทันทีโอ้ คูมะนั่นเหรอเขาเนี่ยเกิดมาเป็นทาสเขาเนี่ยเป็นชนเผ่าที่หลงเหลืออยู่ซึ่งเป็นอาชญากรที่มันร้ายแรงเป็นผู้ที่รอดชีวิตคนเดียวของกลุ่มโจรสลัดที่ถูกกำจัดไปยังไงล่ะหลังจากนั้นนะครับจิวเวลรี่บอนนี่นะครับจึงนึกย้อนกลับไปในอดีตนะครับในสมัยที่เธอเด็กๆตอนนั้นพ่อของเธออย่างคูมะนั้นได้พูดบางสิ่งบางอย่างกับจิวเวลรี่บอนนี่บอนนี่ตั้งแต่พ่อนั้นยังเป็นเด็กเนี่ยพ่อเนี่ยก็อยากจะเป็นฮีโร่เสมอมาเลยพ่อนั้นอยากจะนำอิสรภาพมาสู่ทุกคนเช่นเช่นเดียวกับนิกะเทพแห่งการปลดปล่อยยังไงล่ะนิกะน่าชื่นชมใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นคูมะนั้นนะครับก็เต้นนะครับด้วยท่าของนิกะให้ทางด้านจิวเวลรี่ได้เห็นแล้วก็ได้บอกแหละครับว่านิกะเนี่ยเขาจะเต้นลงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาดุมดุมดุมอันนี้ก็คือเสียงกลองนะครับมันจะมีเสียงกลองที่ทางด้านของคูมานั้นทำให้จิวเวลรี่บอนนี่ได้เห็นซึ่งคูมานั้นก็ยังยืนยันแหละครับว่าถ้ามีเทพนิกะแล้วแล้วก็จะปลดปล่อยผู้คนอย่างแน่นอนและเหตุการณ์ก็ถูกย้อนอดีตกลับไปนะครับในสมัยที่คูมานั้นยังเป็นเด็กโดยถูกย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีก่อนในอาณาจักรซอเบตนะครับในทะเลแถบเซาท์บลูโดยคูมานั้นได้เกิดขึ้นนะครับโดยเขานั้นเกิดมานะครับเป็นเด็กที่ตัวใหญ่มากๆเขาเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยสำหรับเรานะถึงแม้เขาจะตัวใหญ่แบบนี้ซึ่งพ่อของคูมะนั้นนะครับก็เป็นกังวลหน่อยๆนะครับพยายามบอกให้หมอนั้นปกปิดนะครับเรื่องสายเลือดของคูมะโดยหมอก็รับปากแหละครับว่าเรื่องสายเลือดของคูมะนั้นนะครับจะไม่ได้รับการเปิดเผยแต่ปรากฏว่าฝั่งรัฐบาลโลกนั้นนะครับได้มี spy และกันในการสอดแนมเข้าไปในโรงพยาบาลจึงทำให้พวกเขาได้รู้แหละครับว่าคูมะนั้นนะครับแล้วก็พ่อของคูมะมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์บัคคเนียนะครับไหลเวียนอยู่นะครับในร่างกายของตนเองโดยพ่อของคูมะนั้นนะครับก็ร้องไห้ออกมานะครับแล้วก็บอกนะครับให้ฝั่งทหารเรือนั้นได้โปรดนะครับปล่อยลูกชายของเขาแล้วก็ภรรยาของเขาด้วยพวกเขานั้นไม่เกี่ยวนะครับแต่ปรากฏว่า พวกเขาทั้งสามคนนะครับพ่อแม่ลูกนั้นก็ถูกจับไปเป็นทาสที่แมรีจัวโดยคุมะในตอนเด็กนั้นนะครับก็ถูกใช้แรงงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโดยเผ่ามังกรฟ้านั้นนะครับก็จับเขาไว้นะครับเพื่อทำสิ่งนู้นสิ่งนี้โดยเขานั้นแข็งแกร่งนะครับแม้อายุยังน้อยเท่านั้นนะครับหรือแม้กระทั่งทำแต่สิ่งละอย่างไม่ถูกใจก็จะถูกทำโทษด้วยการทำร้ายร่างกายต่างๆนานานะครับจนวันที่แม่ของคูมะนั้นได้เสียชีวิตลงไปนะครับคูมะนั้นก็ร้องไห้นะครับแต่ฝั่งเผ่ามังกรฟ้านั้นก็ยังข่มขู่คูมะนะครับให้หยุดร้องไห้พ่อของคูมะนั้นก็เลยมาปลอบในตัวของคูมะบอกคูมะแหละครับว่าไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยแม่ได้ไปสวรรค์แล้วแม่ของคูมะในตอนนี้เนี่ยอยู่ในที่ที่ดีกว่าพวกเราซะอีกเธอน่ะอยู่บนสวรรค์อย่างสบายแล้วล่ะโดยคูมานั้นก็ยังร้องไห้ใหญ่เลยนะครับเมื่อรู้ว่าแม่ของตนเองนั้นเสียชีวิตนะครับพ่อของคูมานั้นก็เลยพยายามจะปลอบคูมะเฮ้คูมะไม่เป็นไรหรอกลูกนะแข็งแกร่งแล้วก็ยังต้องมีชีวิตต่อไปมันมีนักรบแห่งอิสรภาพเนี่ยเขาจะช่วยพวกเราได้นะเทพแห่งแสงแดดนิกะยังไงล่ะนั่นคือนักรบในตำนานส่งต่อจากโจรสลัดของพวกเราวันหนึ่งเขานั้นจะมุ่งมาที่มหาสมุทรอยู่ภายใต้อิสรภาพอย่างดวงอาทิตย์ยังไงล่ะและเขานั้นเนี่ยจะหัวเราะเสมอเลยนะลูกหลังจากนั้นพ่อของคูมะพยายามจะเต้นให้คูมะได้ดูนะครับว่าเทพนิกะนั้นเนี่ยเต้นยังไงแล้วก็ทำเสียงดนตรีนะครับเสียงกลองในหัวใจให้ฟังเขาจะเคลื่อนไหวตามจังหวะและผู้คนก็จะหัวเราะตามแต่หลังจากนั้นนะครับพ่อของคูมานั้นถูกเผ่ามังกรฟ้ายิงนะครับโดยบอกเลยครับว่าแกน่ะเสียงดังเกินไปหุบปากซะซึ่งคูมะนั้นนะครับก็ได้เห็นพ่อของตัวเองนั้นเสียชีวิตลงนะครับต่อหน้าต่อตาของเขาและหลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไปนะครับใน สามสิบแปด ปีก่อนที่เวสต์บลูนะครับโดยในตอนนี้เนี่ยเผ่ามังกรฟ้านั้นนะครับได้จัดการแข่งขันเกิดขึ้นนะครับโดยจะเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นในทุกๆสามปีโดยจะจัดขึ้นนะครับในประเทศที่รัฐบาลโลกนั้นเนี่ยไม่ได้ครอบครองนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยจะถูกจัดขึ้นที่เกาะวัลเล่เกาะนี้นะครับเป็นเกาะที่อุดมไปด้วยทรัพยากรต่างๆมากมายซึ่งประเพณีการล่ามนุษย์นั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับกับพื้นเมืองต่างๆนะครับซึ่งประเทศนี้เป็นทรัพย์สินของฝั่งรัฐบาลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยกษัตริย์ของประเทศนั้นพยายามจะปฏิเสธพยายามจะปกป้องคนของประเทศโดยเขาก็บอกแหละครับว่าพวกคุณทำอะไรกันอยู่นะคุณพยายามจะฆ่าคนในประเทศนี้ไม่ใช่หรือไงฮะแต่หลังจากนั้นนะครับกษัตริย์นะครับก็ถูกปลิดชีวิตลงไปนะครับข้อหาที่ฝ่าฝืนนะครับคำสั่งของเผ่ามังกรฟ้าโดยเป็นฝีมือนะครับของเซนต์ฟิกาแลงกาลิงนะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเขายังหนุ่มเลยนะครับโคตรหล่อเลยนะครับบอกว่าหน้าเหมือนแชงก็ได้เลยนะซึ่งเซนต์ฟิกาแลงกาลิงนั้นถูกคาดหมายไว้แหละครับว่าจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้เขานั้นนะครับหน้าตาดีมากๆเลยนะครับจนทำให้นะครับพวกเราเผ่ามังกรฟ้าต่างๆนั้นต่างหลงไหลได้ปลื้มในหน้าตาของเขานะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยนอกจากชาวพื้นเมืองแล้วก็จะมีพวกทาสนะครับที่มีปัญหาเนี่ยก็จะถูกนะครับมาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยคือเอาง่ายๆนะครับถูกล่าได้แหละโดยเผ่ามังกรฟ้าซึ่งเราจะได้เห็นผู้เฒ่าแซทเทิลด้วยนะครับก็แก่เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วเนาะซึ่งอันนี้เราไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงแก่นะครับเดี๋ยวต้องรอเปิดเผยอีกทีนึงซึ่งในตอนนั้นเองนะครับผู้เฒ่าแซทเทิลก็ได้รับรายงานแหละครับว่าเด็กทาสนะครับของเผ่าพันธุ์บัคคาเนียนั้นเนี่ยได้ทำการหลบหนีออกไปแต่ว่าตอนนี้นะครับได้ถูกจับตัวกลับมาได้แล้วโดยคูมานั้นได้ถูกลากตัวเข้ามานะครับแล้วก็ถูกด่าไปด้วยเลยครับว่าไอ้เลวเอ้ยแกหนีทำไมฮะถ้าแกหนีไปเดี๋ยวพวกเราจับไม่ได้ก็ถูกรับผิดชอบทั้งสิบคนเลยนะแกวิ่งหนีไปพวกที่เหลือก็ตายหมดนะสิ หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นของสองบุคคลนะครับโดยคนแรกเนี่ยก็คือจินนี่นะครับและคนที่สองนะครับก็คือเอ็มโพริโออีวานคอฟโดยทั้งสองคนนั้นก็เป็นทาสนะครับที่จะร่วมในการแข่งขันครั้งนี้โดยทางด้านของอีวานคอฟที่เห็นคูม้าถูกลากมานะครับก็เลยพูดจับเจ้านั่นไว้ตรงนั้นนั่นแหละฉันเห็นว่านี่เนี่ยคือรางวัลครั้งใหญ่เลยไม่ใช่เหรอเจ้านั่นเนี่ยได้ยินมาว่ามาจากเผ่าพันธุ์บัคคเนียเลยนะเผ่าพันธุ์ที่มีสายเลือดของคนยักษ์อยู่นะโดยจินนี่นะครับน้องสาวของอีวานคอฟนั้นก็เลยพูดด้วยเออพี่ใหญ่ของฉันเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะอีวานคอฟก็เลยพูดแหละครับว่าใหญ่บ้ามันก็ใหญ่แค่หน้าไม่ใช่หรือไงฮะจุดนั้นเนี่ยไม่ใช่จุดน่าสนใจเลยแต่ทำไมการสีหน้าเนี่ยมันดูเศร้าเสียเหลือเกินแกยังอยากมีชีวิตต่อไหมล่ะเจ้าหนุ่มบัคคเนียฮะซึ่งหมายถึงพูดถึงคูมะนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า ก็ทั้งหมดนี้เป็นตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะครับก็คุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตอนเลยนะครับที่ถือว่าเศร้าเลยนะเรื่องราวอดีตของคูมะนะครับไม่คิดเลยนะว่าคูมะนั้นนะครับจะอยู่อย่างทุกข์ทรมานขนาดนี้นะครับถ้าใครก็เศร้ากับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์แสดงความเห็นมาและอยากให้ผมทำอะไรนะครับเกี่ยวกับมังงะวันพีชในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยอาจจะเป็นประวัติคูมะหรืออะไรก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ